สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็เดินทางมาทำบุญนะคะ เลยจะมาขอกับอ่า โชคลาภนะคะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้บริเวณวัดเนาะนะคะท่านผู้ชมเขาก็ มาขอไอ้หวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมกับอ่า หลวงอ่าปู่กาแฟดำนะคะท่านผู้ชม ฤาษีองค์ดำนะคะเขาก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆเขากับปู่เพิ่นก็อยู่พุ่นนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเขาก็ลงไปเพราะว่าอ่า บริเวณข้างบนนี่ก็มันสูงนะคะท่านผู้ชมตามไปนะคะก็แอดเล่เนาะท่านผู้ชม เบื้องบรรยากาศก็ ร่มรื่นนะคะมีสบายหูสบายตานะคะท่านผู้ชมเพราะว่าก็เป็นบริเวณอันศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม นะคะ มาทำบุญนะคะมื้อนี้เอาบุญ มาเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชม
พากันมาหยอดค่าน้ำค่าไฟ
<laughs> ให้กันมาทำบุญนะคะ
ต่อบุญนะคะพากันมาต่อบุญเนาะ
อ่ะตอนอันเวลาเขาเดินลงมานี่ก็สูงนะคะท่านผู้ชมสูงเติบนะคะอันนี้เพิ่นเพิ่นอยู่ภาคล่างภาคข้างภาคข้างล่างนะคะ มาหาอีปูนะคะท่านผู้ชม
เอ้ยยังเลยเนาะ
โอ้ยได้โชคได้ลาภแล้วปูให้โชคให้ลาภมากราบปูกัน นี่ลงมาหอดแล้วนะคะท่านผู้ชม สั่นล่างนะคะ โอ้ยบรรยากาศมาดีแท้แม่ร่มรื่นค่ะแต่พวกเนี้ย นี่นะคะท่านผู้ชมบรรยากาศ ข้างอันข้างล่างก็จะเป็นห้วยเนาะแม่เนาะห้วย
จ้าแม่นเป็นห่วย
เป็นห้วยสังเขียบนะคะท่านผู้ชม อุ้ยแม่ สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคหวยลาวพัฒนา กะ ขอเพิ่งบุญอ่าบารมีอันใดก็ได้ก็ขอโชคขอลาภเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกเด้อไปกันนะคะท่านผู้ชมนี่มาหาปู่กาแฟดำ อ่า ฤาษีองค์ดำนะคะท่านผู้ชม เอาแต่ว่าแต่เก่าก็อยู่หูเพิ่นก็มีเขา พี่แม่มาจุดพี่ นี่นะคะปู่เอ้ยเลขลาวพัฒนาเด้อวันที่ยี่สิบเก้า
ขอสามตัวแตกนะ
ขอสามตัวแตกจังหวัดในลูกสิได้อันมื้อนี้มากะจังสิซื้อกาแฟดำมาถวายเด้อ อันเดียกาแฟดำเนาะเฮ็ดเร่ นะคะ แนวทางเด้อนะคะผู้ชมเป็นแนวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้ออันใดก็ญาติเด้อผู้ชม
มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะปะพุทธะโตระตมิกังมณีนุปลสีสหัสสะสุตมาพุทโธธัมโมสังโฆยตาพุทโธนะพุทธโภชาธัมมโภชาสังฆโภชาอภิตานังวรังกตังสีวริสมาธิรังอาวันตามิสุริโยอาวันตามิจัตโยอาหันตามิสัพโก
นี่นะคะเฮาก็มาขอ จุดธูปนะคะท่านผู้ชมเฮาก็ขอเลขธูปนี่ล่ะนะ
พุทธธรรมสังฆปูชมิ
ก็คือเพิ่นสิให้ตัวให้เลขตัวลาภตัวใด
เว้ยขอโชคขอราบเนี่ยเด้
เพิ่นก็สิให้ แม่อยู่เป่ากางเกงเพิ่นก็ยังมีเลข
อเจ้าค่ะ โอ้ยเจ้าก็แนมไปอุ้ย
โอ้บ่ได้เว้าเล่นเด้ท่านผู้ชม
สองสอง สองสองหรือสี่สอง
อยู่เป่ากางเกงอันปูคือมีเลขบัดที่นี่เอาโอ้ยสาธุผู้ข้าบ่ได้ล่วงเกิน
เออ อืม
เอาก็แนมเห็นอีหลีแหมสามสองเห็นบ่นั่น
เอาเอา เดี๋ยวเฮาสิเดี๋ยวเด้อ
โอ้ยนะคะท่านผู้ชม
หาหม่องว่างก่อนเด้อ เดี๋ยวเด้อหาหม่องว่างก่อน
นี่เอาใส่หม่องเก่าเพิ่นนี่
สามสองบ่
อืมนั่นดิ
ข่อยแนมเห็นสองสองอ่ะ
อ่ะขอโทษขออภัยเรื่องแนมเห็นอยู่หม่องใด
เอาเพิ่นบ่ได้ว่าได้หรอ
เออเอา
เจ้าก็ได้เนาะหรือเจ้าไปคิดไปประทั่วประทีปบ่ได้คิดเลย
บ่เหลวแนมเห็นแม้มาหอดตาแนมไปเห็นพอดีนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นบ่ให้ว่างนะเสียบบ่เข้าเลยเดี๋ยวสินี่
โอ้ยบ่ให้ว่าหยังเธอก็
นี่เพิ่นอยากให้มาว่างตรงนี้
เธอก็เอานี่ออกตัวเทียนเก่าออกเป็นอย่างนี้แม่นี่แม่นี่แม่เสียบใส่ไส้ดิ
จริง นี่
เลยไปหาเสียบใส่ตู้เพิ่นบ่แม่นแนวห้อยนี่เสียบใส่นี่แม่
เอาท่านผู้ชมขาได้ตรงใดก็เอาตรงนั้นละ
นี่นะ
อย่าจับดูด้วยเขียว
บ่
ไปหักยากอีกละ
ปกติคลองบอก
มันหัวหล่อ
สาธุเด้อปู่เอ้ยเอาไปคน เรียกเขาเด้
เว้ยมาดูคนนี้อีกก็ตกใจเบิด
อ ยังป้องป้างเด้อเรียกเขาเด้อปู่เอ้ย
หมดแดงนะ
พี่ก็จะมาจุดเอียงอยู่พี่เด้
หมดแดง
เอาคือบ่มีถูกแม่
เอาสิจุดอยู่อันนี้จุดอันนี้ไปก้อนย่านฝนตก
บ่ถูกอีดีเบิดว่ะ
อืมบ่เห็นได้สูงนี่ เออ ตกมาก่อนตรงนี้ เดี๋ยวคอยสิจุดดอกแม่ว่าเป็นไง
ไว้คนมากมันก็สิหยุดตั้งหากคนละเนาะของไผของมันนะฮะ
โอเคครับเอา เจ้าดอกเป็นไง หนึ่งสองสามสี่ป้าสี่ผมมาเก่าดอกก็ดี ยุ่งกัดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขียนตัวเลขก่อนนะคะจึงจะ เอากล้องไปใส่ให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ก็ไฟเปียกเบิด
เอาแม่อันนี้เอาแม่ โอ้ยสิก็ไปก่อนกันอีหลีเลย
แต่ย่างไปเขาก็จะหาว่าเขาก็จะหมด เนาะขอไปเด้อ
หาจะนั่งอยู่ตรงนี้
ลูกสว่างสวยที่ยังเที่ยงลูกจุดไปเด้อ สมปรารถนาจังสีก็ได้เว้ยเสียงตัวเนาะ ว่าจะท ความดีก็พอแล้วมันก็ได้
ขออนุญาตทางช่องหลวงปู่เด้อ ให้ช่องยูทูบก็ขอ
เอาไปของเจ้าบ่ไปใส่ไว้มันสิลูก
ให้เจริญรุ่งเรือง
เอาคุยมาจุดไปฮอดกับขาคือแม่มาจุดแต่ผมก็เป็นหยังจุดซื้อเขานี่
อืม
ขาดต้นกรอดของผู้ใดบุญ
ประมาณสองรอบแล้วฝนสิตกแล้ว ผู้ใดเนาะมาลอยปูฤาษีอันองค์ดำเก่าไปเนาะ นี่ตั้งอยู่นี่ เพราะว่าหมู่เฮามาโยกอยู่ว่าสำเร็จบ่สำเร็จ
เอาผู้ใดมาเอาไปแม่
จังว่ามีคนมาเอาไป
แต่กี้เขาไปยกที่ใส่เขายังไม่หงยก
นั่นล่ะ ฤาษีองค์ดำอยู่นี่
เอา
อ่ะ มาดูตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดมานะคะ
พระเจ้าสีพรหมณีเพชรนะคะ พระเจ้าสีพรหมณีเพชรของปู่แสงไทยราชาคุณสถา นับถืออยู่ตรงนี้ก็โตนำไปปกปักรักษาลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไปใช้หน้าใช้กลางค่ำกลางคืนก็ขอให้ท่านปกปักรักษาลูกหลาน ไปที่อยู่นั่นอีกเด้อลูกหลานจะสิบ่ออกนอกหมู่ออกทางขอหน้าที่การงานครอบครัวลูกหลานขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้พ่ออยู่พ่อกินก็เอาโอ้ยบ่ได้ไปหวังสิลำอยากลำอยากรวยอยู่นะบางเทื่อก็ได้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ให้มันเขา เด้อกูเอ้ยสุขใจลูกชาตินี้ก็สิบ่ถือมันเขาอยู่ลอตเตอรี่ก็ได้ เอาเลขธูปผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเลขเจ็ดตัวเดียวนะคะเดี๋ยวเขาก็รอรุ่นต่อนะคะ ว่ามันเลขอยู่หมองกัน อยู่โอ่งเพิ่นบอกท่านผู้ชมนะคะตามต่อ เรามาซองมึงเลขตัวนี้อยู่หูปูกันท่านผู้ชมค่ะเพิ่นให้ตัวเลขโชคลาภเด้อนะคะ ห้า ห้าศูนย์ อ่ะนะคะตามตอน
เออเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้านะคะท่านผู้ชม หมดหลายหลาย
อืม
เขาก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภเด้อเข้ามาขอเลขปูมือนี่ก็เจ็ด เจ็ดสองห้านะคะ
อืมจะตัดเลทนะคะเจ็ดสอง
อืม
สองหานะคะ
ไว้มือวันศุกร์ยังมีสองอยู่เลยเธอ
อืม
อันแนวทางของอันแนวทางของอันปู่ฤาษีองค์ดำของเขาเนาะปู่ฤาษีองค์ดำนะคะท่านผู้ชม
เอ้ยกลับเลยเด้อเจ้าค่ะ
ปู่ฤาษีองค์ดำเจ็ดสองห้านะคะท่านผู้ชม
อืมฝนจะตก
ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ขอพรจากปู่กวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เจ็ดสองห้านะคะเลขลาวเนาะนะคะ